วันนี้มาหาจับเขียด พระเบากบด้วยค่ะ ไหน ให้เขียด
อืมอืม
ตรงไหนเนาะ โอ้เห็นแล้วนี่ เห็นบ่ค่ะ นี่จับ ครับนี่ให้มึงให้มึงดู
นี่ ตัวบ่ขยายแล้ว
ก็บ่ได้ถ่ายหลายตัวด้วยค่ะสิจับ
นี่เห็นไหมเป็นตามัน
มันนี่ เขียดเขาจะออกหลายเลยเนาะ หลายตัวเลยค่ะมันนี่ เขียดน้อยเอ้า
นี่ล่ะ
นั่นนั่น นั่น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 เออ อืม
ตัวนี้หมอบขโมยอยู่นี่นี่
เห็นว่าพี่น้องบอกกูว่าหมอบหมอบหมอบ เสียงฝ่าห้อง
นี่ล่ะ
เอ้า มีคนเห็นบ่น้อน่ะให้เพิ่นเบิ่งแหน่ อ้วนบ่เห็น ไม่ใช้ให้เบิ่ง
อืมตัวใหญ่เยอะ
นี่จ้ะเขียด
ตัวใหญ่เยอะ
อืม ช่วงนี้เขียดกำลังเริ่มออกด้วยจ้ะ
โอ้ตัวน้อยตัวนี้น้อยตัวนี้นี่เลย
ไหน
นี่น้อย
พี่น้อง
ปล่อยก่อน
ตัวน้อยค่ะนี่บอกกบว่าบ่เอา
อ๋อตัวน้อย หาสายปิ้ง
บอกกบว่าเห็นแล้วค่ะไหน
เนี่ย
กระโดดแล้วหนีแล้ว
ไปแล้ว อืม
เขาไก่บ่ได้เด้อค่ะไปแล้วค่ะ นั่นน่ะหนีแล้วพอกบว่าพ่อกบเอ้า โอ้ตัวใหญ่สงสัยปีนี้สิมีกบ บ่กล้าเขาไก่เด้อค่ะ โอ้ยกระโดดเร็ว ปาด กบตัวยังไงเลยพี่น้องเอาบ่ได้ เสียดายแท้ เสียดายกบเนาะ เขาไก่บ่ได้เลยค่ะตื่นแล้วค่ะ
โอ้ประธานเขา
โอ้
เขาบุกให้เขาไก่เลยมั้ย
กบสองตัวเขาไก่บ่ได้เลยค่ะกบตื่นเลยค่ะ
ตัวนี้เขียดอยู่นู่น
ไหน เดินดูเขียด เจอกบสองตัวเอาไปเลยค่ะเดี๋ยวต้องเจอเหยื่อปลาเข็งเนาะ ต้องเจอเหยื่อปลาเข็ง แล้วค่อยมาดักกัน
โอ้เขียดน้อยเนี่ย
เขียดน้อย ตรงนี้เขียดกันหลายใช่ค่ะพ่อได้ จับอยู่ค่ะแต่ว่ามันตื่น อืม
หนึ่งตัว
สองตัว
สองตัว สองตัว
ว้ายไปเบิ่งดูตัวใหญ่ทำได ใหญ่งามเนาะ
ตัวใหญ่ไปแล้ว
ไหน
ตัวนึงตัวนึงตัวใหญ่ดีกว่า
เอาจับตัวไหนก่อนจับตัวใหญ่ก่อนนี่
ตัวใหญ่ดีกว่า
ออกไกลเลยตื่นค่ะ
ตัวใหญ่แล้ว
อืม ไหนอีกตัวหนึ่ง อู้ตัวนี้ยังไงเลย เขียดลายช่วงนี้ ว่าได้ตั้งใจว่าสิมาจับเด้อค่ะเห็นนี่ค่ะเลยเอาถุงยาง ว่าได้ตั้งใจว่าสิมาจับเด้อค่ะมายามเบ็ดค่ะเลยพ่อเขียดค่ะ
ตัวนึง
มายามเบ็ด ป๋าเลยพ่อเขียดเลยจับค่ะ เดี๋ยววันหลังเราสิตั้งใจดีๆอย่ามันเอาโขบมาคุบเนาะ อยู่ตามถนนอย่างนี้แหละค่ะเวลาจับนี่นะ
อืม ใหญ่พันด้วยกัน นู่นอีก
ไหน
สองตัวเรียงกันเลย
ตื่นไหน
อืมอืม
ไปเรียนกัน
ตัวนึงนู่นตัวนึง นี่ตัวนึง
ตั้งใจว่าสิมายามเบ็ดมาพอเขียด เลยจับเขียดก่อนนะคะ ตัวใหญ่เด้โอ้ยตื่น
แหมผม
จับบ่ได้อีกตื่น
ตื่นแล้วผมทัน
เขาสิจับตามถนนอย่างนี้เด้อค่ะนี่ตามโค้งค่ะ
ตรงนี้ไปเลยจ้ะเนี่ย นี่เหรอ ใส่ถุง เห็นไหม